นิก เพอร์เทอร์สัน ชาวเอลลินอยได้ออกมาฟ้องผู้พัฒนา Terraform Labs และผู้ร่วมทุนเรื่องการส่งเสริมโครงการ Stablecoin ที่ล้มเหลว เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyena รายการข่าวสารด้านการลงทุนบนโลกคริปโตเคอเรนซีรายการที่เปิดพื้นที่สุดกาวให้นักลงทุนทุกวัยได้แลกเปลี่ยนความรู้และแสดงความคิดเห็นกันได้แบบอิสระ นิก เพอร์เทอร์สันผู้เป็นโจทก์ฟ้องกล่าวว่า Terraform Labs ขายหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน และสร้างข้อความที่เป็นเท็จและทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับระบบนิเวศทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีม Terra เขายังกล่าวถึงความเสถียรภาพของ Terra UST และโปรโตคอล Anchor นักลงทุนได้รับการประกันว่าจะได้รับดอกเบี้ย 20% ทั้งผู้ซื้อที่ไม่มีประสบการณ์และนักลงทุนมืออาชีพต่างก็หลงใหลในบทเพลงแห่งพระเจ้าของ Terra โดยประมาณ 75% ของมูลค่าตลาดทั้งหมดของ UST ถูกฝากไว้ที่ Anchor Protocol คดีนี้ดึงดูดความสนใจจากปฏิกิริยาที่ขับเคลื่อนบนโซเชียลมีเดีย เนื่องจากภาพหน้าจอของ Twitter ที่โพสต์โดย Do Kwon ผู้ร่วมก่อตั้ง Terraform ซึ่งความพยายามของเขาที่จะมองข้ามคำวิจารณ์ของชุมชน Terra และปิดปากนักวิจารณ์ของเขา โจทก์กำลังแสวงหาการชดใช้ค่าเสียหายในรูปแบบของมูลค่าดอลลาร์สหรัฐของส่วนต่างระหว่างราคาซื้อขายโทเค็น Terra Luna กับราคาที่โทเค็นเหล่านั้นถูกขายไป พัทเทอร์สันอ้างว่าจำเลยสามารถรับผลประโยชน์ทางการเงินจากการขาย cryptocurrency ของพวกเขาในราคาที่สูงเกินจริง ตามรายงานของสำนักข่าว U-Today เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ทำการสอบสวนพนักงานของ Terraform Labs อีกครั้ง เพื่อพิจารณาว่าโทเค็นที่เป็นปัญหานั้นเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนจริงหรือไม่